สวัสดีครับเพื่อนๆผมมารีวิวนะฮะลูกเพาะนะผม มาลีนะ ลูกเพาะนะผม คู่ที่หนึ่งนะฮะ เพื่อนๆชอบคู่ไหนก็ทักมาได้นะผม คู่ที่หนึ่งนะ หมักแล้วนะผมผมหมักแล้วเจ็ดวันนะ พร้อมลุยนะพร้อมลงสนามนะผม เพื่อนๆสนใจคู่ไหนทักมาได้นะ โอเคนะครับคู่ที่หนึ่งนะ คู่ที่สองนะผม มีไม่เยอะนะปลาดีๆนะผม นี่นะฮะ ปลาสวยๆปลาดีๆมีไม่เยอะนะ คู่ที่สองนะผม เพื่อนๆท่านไหนสนใจทักมาได้นะ ลูกนอกมาเลยก็มีนะครับผม เพื่อนๆท่านไหนสนใจจะทำสายหรือว่าเอาลงสนามก็ได้นะครับ ลูกนอกนะ เอาไว้ทำสายอะไรก็ได้นะ จะทำสายไว้เองก็ได้นะ ปลาผมสวยๆนะผม ไม่ใช่ย้อนะ <laughs> บาคัดเกรดแล้วทั้งนั้นนะผม เพื่อนๆสนใจคู่ไหนทักมานะโอเคครับคู่ที่สองนะ มาถึงคู่ที่สามนะผม เป็นลูกเพาะนะหมักแล้วเจ็ดวันนะผม พร้อมลงสนามได้เลยนะไปพักออกกำลังกายสองสามวันครับลุยสนามได้เลยนะ เพื่อนๆชอบคู่ไหนทักมาเลยนะครับ คู่หกร้อยรวมส่งนะครับผมคู่หกร้อยรวมส่งนะ ปลาหมักแล้วนะผม เพื่อนๆไม่ต้องไปหมักแล้วนะ แค่ไปพักออกกำลังกายก็ลงสนามได้เลยนะครับผม โอเคนะครับคู่ที่สามนะ มาถึงคู่ที่สี่นะผม คู่ที่สี่นะ เป็นลูกบอลนะผมทักมาได้นะผมเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะ ชุดนี้หน้าท้องหางนะผม ไปครบนะ โอเคนะครับ ต่อมาเรามารีวิว ลูกนอกนะครับผม ลูกนอกก็เขาสั่งไปแล้วนะเหลือสามสี่เบอร์เหมือนกันนะครับ ลูกนอกนะ เพื่อนมาดูเอานะผม นี่นะฮะ ลูกนอกครับผม ลูกนอกแท้นะนำเข้านะผม อย่างครับดูแค่ไหนครับเพื่อนๆดูเอาฮะ ต้องขอโทษด้วยนะที่น้ำอยู่ในน้ำหมักนะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะผม โอเคนะเพื่อนๆตัวเดียวเก้าร้อยนะลูกนอกนะ คู่ละพันหกนะรวมส่งครับผมตัวเดียวเก้าร้อยรวมส่งคู่ละพันหกรวมส่งครับ เพื่อนๆชอบตัวด้านซ้ายก็บอกมาเลยครับชอบตัวด้านซ้ายครับ ผมเอาตัวด้านซ้ายให้นะ เพื่อนๆชอบตัวด้านขวาก็เอาตัวด้านขวาให้เลยนะครับผม มาถึงคู่ที่สองนะ คู่ที่สองครับผม น้ำขุ่นๆหน่อยนะ อันนี้คือลูกนอกนะผมคู่ที่สองนะ ดูเพื่อนๆจัดจานมากนะ สวยมากผม ลูกนอกคู่ที่สองนะ เพื่อนชอบคู่ไหนทักมาได้นะคู่ละพันหกรวมส่งนะ ตัวเดียวเก้าร้อยรวมส่งครับผม เหลือสี่คู่สุดท้ายนะ จะมาอีกอาทิตย์หน้านะผม ห้าคู่นะ อาทิตย์หน้ามาใหม่อีกห้าคู่นะผมโอเคครับ มาดูคู่ที่สามนะ ปลาผมเยอะนะ <laughs> ผมหมักไว้เลี้ยงไว้เยอะนะผม นี่นะ คู่ที่สามนะผม โอ้ดูครับเพื่อนๆดูมากนะ มีเทากับครามนะผม ครามก็น้ำเงินมาด้วยครับน้ำเงินดำครามดำนะ เทาดำเทาแดงครับผม มาเลยอีโปนะ จากราอีโปแท้นะผม ดูครับเพื่อนๆอืมดูฮะ โอเคนะเพื่อนๆแค่นี้นะไม่ไหวครับมันกัดกันครับ คู่ที่สามนะ ผมลงรีวิวไว้เผื่อเพื่อนๆสนใจนะทักมาได้นะผม ลูกเพาะคู่ละหกร้อยรวมส่งนะ ลูกนอกคู่ละพันหกรวมส่งนะตัวเดียวเก้าร้อยรวมส่งนะ ทำสายนะเพื่อนๆท่านไหนสนใจชอบนะ ทำสายก็ได้ครับลงสนามก็ได้นะ คู่ที่สี่นะคู่สุดท้ายนะผม ดูฮะ สวยๆนะปลาครับผมสมบูรณ์นะ ดูครับสองวันครับฟองเคงเต็มนะฮะวอดฮะ เคงเต็มเลยนะ โอเคนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจทักมานะตัวเมียลูกเพาะลูกนอกก็มีนะผมเพื่อนๆทักมาได้นะผม ถ้าอยากได้ไปทำสายนะ ขอบคุณมากเพื่อนๆ โอเคครับจบรีวิวแค่นี้นะ